โรงเรียนวัดเขาวง พระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง บริหารงานโดย นายประสิทธิโชคเหมยวงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง รับราชการเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนวัดเขาวง พระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลเขาวง อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี มีเนื้อที่ สองไร่สามตารางวา สีประจำโรงเรียนเขียวขาว สัญลักษณ์ของโรงเรียนสะอาดร่มรื่น รักความเป็นไทยใฝ่วิถีพุทธ อัตลักษณ์ของโรงเรียนใฝ่วิถีพุทธ ซื่อสัตย์สุจริตใช้ชีวิตพอเพียง คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโนภวะโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน องค์กรแห่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน สืบสานพระบรมราโชบาย ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานคุณธรรมและความเป็นไทย โรงเรียนวัดเขาวงพระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณภาพและมีมาตรฐาน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้ฐานสมรรถนะอย่างมีคุณภาพ โดยมีภาคีเครือข่ายจากชุมชน องค์กรเอกชน มีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีห้องเรียนที่สะอาดกว้างขวาง และมีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ครูผู้สอนและนักเรียนสามารถใช้สื่อการสอนและเทคโนโลยีได้อย่างเต็มที่ มีสนามกีฬาที่กว้างขวาง มีอุปกรณ์การเล่นกีฬาที่เพียงพอต่อการเรียนของนักเรียน สามารถส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตได้เป็นอย่างดี โรงเรียนวัดเขาวงพระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ มุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีความสามารถและศักยภาพในทุกๆด้าน อีกทั้งยังผลิตนักเรียนให้เป็นคนดี มีความสามารถออกสู่สังคม